สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ
WatchWhy Channel
Reaction น้องๆวง Into
Into
One
One เย่
ถูกต้อง
มาที่ vlog น้องๆอีกสองคนที่เรายังไม่มีโอกาสได้ทำ
ใช่ เราไม่ใช่ ยังไม่เคยเลย
นี่เป็นครั้งแรกเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออเราเห็นน้องไปด้วยกันก็เลยแล้วเราควบรวมให้หมดทุกครั้งนะคะที่เวลาน้องๆไปด้วยกันเราก็ทำรวมกันเนาะต้องขอขอบคุณบ้านน่ารักที่สุด
น่ารักที่สุดถูก
น่ารักที่สุดประจำ
ที่แบบแปล
ต้อง
เสมอ
ซาวให้เราแล้วก็อนุญาตให้เราทำนะคะน่ารักมากๆซึ่งครั้งนี้ก็เป็น
ใช่ค่ะ
vlog ของน้อง SANTA กับ MIKA จ้า
เย้ คู่หูคู่สี
คู่ของคู่ซีเขาไปสวนสนุกด้วยกัน
อ่า
เออ เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องๆจะพาเราไปดูอะไรนะคะ
อ่า
ซึ่งน่าจะเป็นสวนสนุกที่เดียวกันกับที่เซตนั้นที่เราเคยทำหรือเปล่าดิพี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราเราดูก่อนก็แล้วกันเนาะ
เราดูใช่ นะครับผม แต่ว่าก่อนจะไปดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
เย่
ทุกๆช่องทางเลยจ้า
ฝากด้วยจ้า
และใครอยากชมคลิปก่อนใคร
ครับ
ก็สมัคร Membership ได
ใช่สมัคร membership
้
สมัครสนุนพวกเราได้ครับ
ได้นะคะเป็นการสนับสนุนพวกเราเนาะ แล้วก็ vlog ของน้องอื่นทยอยมาตามลำดับนะคะ แล้วแต่คิวเนาะ
ใช่ครับผม
มีหลายๆอันที่รออยู่เนาะ
ใช่ครับผมพร้อมยัง
ตามนั้นจ้าไป
ไปดูกันจ้าเริ่มที่ SANTA ก่อนครับผม
เริ่มที่ SANTA ก่อนละกัน โอเค ไปจ้า
อืม
โอ้ใหญ่จัง
อื
โอ้ยโป๊
ม โอ้ยน่ารัก
น่ารัก
北京环球影城，
โอเค ที่แดงกัน
เอ้ย
嗨，
น่ารัก
今天我们去环球影城
กินจ้าอีจ้า
和
MIKA
这个。
เท่มาก
อุ้ยเขาคูลจังวะคนเนี้ย
เท่มากเท่มาก
อยากไปที่สวนสนุกเลยอะ
เออ
ไม่ได้ไปนานมากเลยอ่ะ
น่ารัก
น่ารักกีวีเนาะ
พิก้าแบบโอ้ย American boy มาก ถ้าตอนแต่งตัวเหมือน Toy Story เลย
耶耶耶！
เหมือนวูดดี้
จริง ไป let's go
北京环球影城，
เด็กเล็ก
耶，很期待哦！我们的过年是很开心的。
อืม ดีใจเนาะที่น้องได้มาเที่ยว
อืม
耶耶耶耶！好，你们知道吗？北京的环球影城，北京的环球影城是很大的。还有我最喜欢
อ่
อ่
喜欢喜
า
า
欢的功夫熊猫。哇哦！今天第一次来了北京的环球环球影城，环球影城。
อู้ใหญ่จริง
ต้องไปอยู่ทั้งวัน
哇，呵呵，成功，呵呵，成功，
อายุเท่าไหร่ก็มีความสุข
เนาะ
哇，呵年呵年。哦
โอ้โอ้ย Jurassic World
Jurassic World 啊啊！
โอ้ยอยากไปเลยจูราสสิกอ่ะ
我们先来了侏罗纪公园，Jurassic Park。
โอ้
啊，很期待期待期待！哇
เออ
哇！我们坐这个过山车。
อ๋ออยากเล่นอะ
Later. We go, we go. 那个是砰砰啊！
อ่าน่ารัก
สน
ของวันนี้ตลกมาก
มาก
Magic
แม่
แย่สิ
魔法。
เออ
火锅火锅火锅火车
เออ
火车，魔法的火车，火锅火锅火锅。
อยากไปเที่ยวสวนสนุก
เนาะ
ดูกี่ทีก็แบบ ถ้าแก๊งเราไปก็คงสนุกอะมีสองทีม ทีมชอบ <laughs> ทีมชอบหวาดเสียวกับทีมแบบ
ทีมฝากของพ่อของ
ทีมเฝ้าของ
ทีมเฝ้าของกับทีมรูปหลังทีมรูปกัน
哈利波特，我们在哈利波特。
อืม
哈利波特。
โอ้ยอยากไปสานฝันมาก
จริง
ซาลาซา
เฮ้ย ขยับด้วย
อยาก
อยากกลับไปดูหนังอีกเลยเนาะ
ใช่
动了动了动了。
ฟัง
มีเจ็ดภาคแต่ว่ามันมีแปด
ใช่ มันเป็นเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดจุดสอง
哇哇！
เป็นเรื่องที่อ่านนิยายจบทุกเล่มเลยนะ
刚刚在
สนุกมาก
สนุก บอกตรงว่าเทียบกันไม่ได้เลยค่ะ คนละเรื่องเลย สนุกมาก ใครเป็นแฟนเรื่องนี้จริงๆคือต้องอ่านนิยายนะ
那个可以说话的帽子。
เพราะหนังมันใส่ได้ไม่ขนาดนั้น
哈利波特。
โอ้ย
อุ้ย
你们知道吗？这个车，这个车是龙爸爸的车。
เขาทำดีจัง
บัตเตอร์เบียร์อยากลองกิน
ลองชิมสิ โอ้ย Cheers
เชีย
โอ้ย
อ่ะกับคุณแพนด้า
กาแฟ โป
น่ารัก น่ารัก
ชอบชอบ
太可爱，
เอ้ยน่ารักจริง
呀可爱
ๆงุย งูเงี้ย
啊啊哎！Yes yes，功夫熊猫来啦！
มาแล้ ว
终于来啦！
อื้อหือ
哇
สานฝันเวอร์
哇哇哇！功夫熊猫！哇
สนมาก
哇，很可爱呀
น่ารักจัง
！Oh my god！呀妈呀！
เป็นแบบเด็กเล็ก
อะไรอ่ะเออ
哎呀妈呀！
โอ้แม่เจ้า
很可爱，功夫熊猫的
เข้าใจเลยอ่ะคนที่ชอบอะไรแบบนี้อ่ะ
就在这，
ใช่
嗯，这，哇哇哇
มันเหมือนได้เห็นแบบสิ่งที่
哇！
สิ
เราชอบออก
ใช
ตอน่เด็กๆอะเนาะ
มาแบบอยู่ในอืม
看，啊
มันสานฝันจริงๆนะ
มันเราได้เข้าไปในการ์ตูนที่เราชอบอะ
ใช่
哇！
เหมือนตอนกูไปญี่ปุ่นกูก็วิ่งหาจีบีเหมือนกัน
啊啊啊啊啊！这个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 。
อืม <laughs> มีก้าวไปหายไปแล้ว
啊
โอ้ยก็หายไปแล้ว
嗨！哎，我很喜欢它。
ตั้งแต่วิ่งหาเจ้าแพนด้าชอบมาก
Monkey，还有这里，你们知道吗？这里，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 哇哇
ว้าวทั้งคลิป
ว้าวว้าวว้าว
โอ้
โอ้ยที่ไปฝึกวิชาตรงเนี้ยในกังฟูแพนด้า
哇
โหย
โหใหญ่มาก
ใหญ่มาก
！Oh my god！看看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 ！
โหสานฝันจริง
โอ้ยอาจารย์เต่าโอ้ย
เอ้ ย
哇哇！我很感动，这里的 quality 很厉害，很高的。哇
อืม
เอ้ย
哇！哇！哇哇哇！哦，龙龙龙！哇哇！在在在！
โอ้โหใหญ่มาก
โอ้ยอาจารย์ฉีฟู
ๆอืม
哇！来了波比，他是功夫熊猫的爸爸。
โอ้ยนี่พ่อของอังโป
爸爸，拉面店的爸爸。
เป็นแฟนจริงๆ เป็นเกิร์ลคนน่ารักมาก
然后以后怎么样？
นักรบมังกร เลิศฉันชอบโอ้ฉันอยากไป
หมดวันอะอยู่อย่างเงี้ยน่ากลัวมา
Transformers ใช่
ก
โอ้ยคิดถึง
โอ้ยเท่เลย
Transformer，耶！
โอ้ยจบแล้วเหรอ
โอ้ยได้หมวกมาด้วย
มึงต้องซื้อนะไปก็คือต้องซื้อใส่เดินแบบ
หมด
Question. 视频中一共出现了多少个妖？
มีเท่ากี่วะ
<laughs> เยอะมาก เยอะเยอะมากจริงๆหลายวาวมากโอ้ยจบแล้
เอ้ยจบแล้วน่ารักมาก
ว
ฉันเข้าใจเลยอะว่าคือความความ
ถ้าเราได้ชอบอะไรอ่ะ
อ่า
ใช่ เหมือนแบบอย่างแบบการ์ตูนที่เราชอบแล้วพอเราได้ไปสัมสัมผัสในชีวิตจริงอะโอ้ยจะแบบ
มันเหมือนได้กลับเข้าไปในในหนัง
ตื่นตาตื่นใจ
ใช
เรื่องนั้นที่เรา
ใช่
มันเติม่ไฟไว้ฝันเนาะ
ดูเนาะ
จริงและสวนสนุกไปเป็นอะไรที่ไม่อย่างที่อ้อมบอกก็คือไปไม่ว่าเพ
หมดวัน
อืม
ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ไปอะมันก็ยังมีความสนุกอยู่
กลับเข้าไปในความทรงจำ
เนาะ
จริงเนี่ยเราไปดูของน้อง
เสมอ
MIKA ต่อเราพูดกันทีเดียวนะคะ
เออ
ใช่ค่ะไป
จ้า
ไปจ้ะ
จ้า
จากว่าน่ารักที่สุดเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไปเลยครับกับน้อง MIKA ครับ
แต่ต้องมีช็อต MIKA พาเราวิ่งเมื่อกี้
อ่า
อ่า
โอ้โอ้ยแต่งตัวกันน่ารักจังเลยเว้ย
เฮ้ยดี
ชอบอ่ะ
ชอบสองคนนี้อ่ะ
จริงเขาแบบสนิทกันมากๆเลยอ่ะ
อืม
โอเค
แล้วยิ่งคนน้อยๆเนาะจะแบบสนุก
อื ม
โอ้ยแต่ต้องซื้อใส่นะ
ตอนเย็นต้องมาดูพาเหรด
เรือเย็บ
MIKA MIKA ใจแข็งมากไม่ซื้อถ้าเกิดเป็นเราก็คือซื้อตั้งแต่ตั้งแต่ช็อปแรก
โอ้ยอยากเล่น
โอ้ยน่าเล่นจังเลยอ่ะ
อ๋อ
ไป
โอ้ย
ไปไปไป
Jurassic World ค่ะ
Jurassic World
น่ารัก
ต้องกินไส้กรอกวาฟเฟิลไส้กรอก
ชอบคนน้อยอ่ะ ไม่มีทางเลยเนาะถ้าสถานการณ์ปกติอะ
ใช
ไม่มีทางเลยอะ
่ ต่อแถวเป็นชั่วโมงนะ
เป็นชั่วโมงคือต้องวางแผนจากบ้านนะว่าจะเล่นอะไร
ว่าจะไปที่ไหนบ้าง
แล้วทุกคนจะมี checklist ของตัวเองแล้วคือต้องแยกกันจริงๆนะทุกคนเพราะว่าถ้ารอกันไม่ได้เล่นหมดวัน
เราต้องต่อแถวอีกเนาะ
ใช่
มันนานมากแต่ว่าคุ้ม
กว่าจะเดินหาเจอด้วยเนาะ
这是我最喜欢的。从我小的时候我一直看这个电影。
อืมน่ารักจัง
欢迎光临侏罗纪世界，一场有着六千五百万年历史的冒险即将在你眼前展开。
เล็กมาก โหมันต้องแบบเป็น โฟร์ ดี อ่ะ
ดูสิจะได้อะไรบ้าง
各位游客，相信您此刻正在进行本园区禁止插
อู้
<laughs> ชอบคำเตือน อุ้ยน่าเล่นน่ะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ในอาคารอ่ะ
ใช่อยู่ในอาคารเจ๋งเนาะ
เจ๋งมาก เฮ้ยเขาดีอ่ะโอ้ยน้องก็ออกข้างนอกด้วย
อ๋อไม่ออกด้วยเออ
เออดูเหวี่ยงไม่ค่อยแรงมาก
อันนี้ดี ห้าขวบไม่เกินนี้
จริง
จริงลูก เด็กเล็ก <laughs> โอ้ยอยากกลับไปดู วันก่อนเพิ่งดูไปเอง
โอ้ยอยากกินเลยอ่ะ
มาหลบมุมกันสองคน
แก้วนั้นเอากลับบ้านได้เนาะ
มันจะมีซื้อแบบ
แบบเอาแก้วกลับเออ
คืนแก้วกับเอาแก้วกับ
เออใครอ่ะ
โอ้ยว่าคาซาน
หมวกครับ
โอ้ย โอ้ โอ้ยถ้าแล้วจะได้น้องอ่ะ
เออ เออ
เย้
เอ้ย
ว่าคิดถึงเกมอันเนี้ย
อืม
เออ
ว้าว yes อ่า โอ้ยเก่านั่นมาก
โอ้
ได้อะไร เออ
โอ้ โอ้
โอ้ my god
อ๋อ อ๋อเวลาจับเวลา
อ๋อสิบวิ
เล่นเกมทดสอบความแข็งแกร่ง
แล้วจะได้อะไรคะ
หนึ่งนาที
อ๋อ
เอ้ย
สามสิบห้าหยวน คูณห้ามัน เท่าไหร่วะ
คูณห้า ร้อยกว่าบาท
แต่ของคนน่ารักมาก
ใช่ ของลิขสิทธิ์ด้วยแหละ โอ้ยอันนี้ก็น่าเล่นเนาะ
โห คนเยอะจัง
มาแล้ว
โอ้ยน้องได้อยู่หน้าเลยอ่ะ
อ่าน่ารักไม่มีลิงเกาะที่กางเกงอ่ะจบแล้
อ่าจบแล้วอ่ะ
ว
สั้นมาก
โอ้ยสนุกมากเพลินมากเลยอ่ะ
ชอบดูว่าสวนสนุกเพราะว่าอยากไปสวนสนุก
อืม
จริง
มันเติมไฟ
จริง
ให้แบบเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเนาะ
จะไปไว้ฝันมากใช่
ดีมาก
จริงๆ ถ้าทุกคนสังเกตก็คือเขามีหมดเลยตั้งแต่อายุเท่าไหร่คือทุกคนก็ยัง
ใช
อยากไปสวนส่นุกอยู่ดีอ่ะ
จริง
ทุกคนต้องมีประสบการณ์อะไรที่มัน relate ถึงเรื่องราวในสวนสนุกแบบ
เออ
อืม
สักอย่างหนึ่งเนาะแล้วมันก็ทำให้เรา enjoy มาก
เนาะมันเติม
และทุกอย่างในนั้นก็คือแพงมากแต่ก็ซื้อค่ะ อย่างที่เต้ย
ใช่
จริง
บอก
ซื้อแล้วก็ใส่เลย
จริง ซื้อแล้วใส่เลยคือตั้งแต่ทางเข้าคือจะมีร้านขายแล้วบอกว่าจะไม่มีใส่ในงานได้ไง
แน่
พอ
จริง
ก็คือด่านนี้คือด่านแรกใช่ไหมคะพอด่านสองพอออกจากเครื่องเล่นปุ๊บจะเป็นแบบว่า souvenir ของแต่ละเครื่องเล่น
ดักดักเลย
จริงเขาจะดักเราเลยเพราะว่าเขาจะบังคับให้เราต้องเดินผ่าน
เรากำลังอินอยู่ไงเขาก็แบบ
เขาจะทำทางออกว่าให้ทุกคนต้องเดินไปตรงนี้
เจ๋งมาก
งั้นมึงก็ออกไม่ได้ค่ะ ทุกคนก็เละเทะไปนะคะ
จริงโอ้โห
เราไม่มีลูกอยู่แล้วเราก็ไปกันเอง
ใช
อืม่ ก็เดี๋ยวเขียนวิวแชร์กันเอาเนาะรูปหลังกันเอา
เออ
อุ้ย
โอ้
โอ้ย
เดินไปปกติแล้วกันโดนเรา
เออ
จริง
ต้องแข็งแรงโดนอยู่
ต้องไปกูเดินไม่ไหวแล้วมึง
ถูกต้อง
ช่วยหน่อยกูปวดหลังแล้วเออ
โอ้ยเอ็นดูเราดีใจที่น้องยังได้มีเวลาอย่างที่เราบอกเนาะ
ใช่มี
ใช
ได้มีเวลาไป
กิจกรรม
่
ใช้ชีวิตอย่างแบบน้องมาจากต่างประเทศด้วยอะพอได้มาอยู่นี่ก็ยังมีสิ่งที่ทำให้เขา
อะไร
ใช่
ได้ไปแบบผ่อน
ผ่อนคลายพัก
ผ่อนคลาย
คลาย
ผ่อนเนาะ
นะ
อืม
happy มากแล้ว
ต้องขอบคุณทีมงานด้วยเนาะ
แล้วเราเชื่อเลยว่าทั้งสองคนนั้นน่าจะแบบว่า enjoy กับการไปเที่ยวครั้งนี้มากทุกคนแบบว่าแบบโหเต็มที่มากเลยเนาะ
ตื่นเต
จริงตื่นเต้นเป็นคู่ที่น่ารักด้วยแหละเพราะน้องสนิทกันจริงๆนะคะ
้น
ยิ่งอยู่ด้วยกันก็มีแต่ความแบบ
ใช่
เนาะน่ารักอ่ะ
เอ็นดูเด็กผู้ชายแบบ
อืม
น่ารักอ่ะ
ฉันอยากไปแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ทรานส์ฟอร์เมอร์กังฟูแพนด้าเลิศมาก
น้องกังฟูแพนด้า แฮร์รี่แบบฉากทุกอย่างคือยิ่งใหญ่มาก
จริง
น่าไปมากนะคะ ก็นี่ก็เป็นอีก vlog หนึ่งที่น้องทำมาคู่กันเนาะเราก็เลยทำให้ก่อนนะ
อืม จับคู่กัน
ใช
จ๊ะใช่
่
ยังเหลืออีกหลายอันใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เหลือเป็นล้านเลยลูกแล้วก็เหลือของหลายคนด้วย
ทยอยมา
ใช
จริงๆเราก็มี
่
list ไว้หมดแล้วแหละแต่ว่ายังไม่มีเวลาเลยนะคะก็
ใช่ครับผม
ไว้โอกาสหน้าเนาะเราทยอยทยอยทำไปเรื่อยๆนะคะ ใครเป็นแฟน into one ก็ฝากติดตามด้วยจริงๆคอนเทนต์ into one เราก็มาทุกวันจันทร์สี่ทุ่มอยู่แล้วคอนเทนต์หนึ่งเนาะเป็นคอนเทนต์วาไรตี้นะคะที่
ใช่
fix วันไว้เนาะใครยังไม่ได้ตามดูก็ไปตามดูได้นะจ๊ะ
ถูกต้องครับผม ส่วนคนอื่นก็รอติดตามได้ใน line up ว่าจะมา
เอ
ใช่ค่ะ
อะไรยังไงนะครับผม
อ
ฝากด้วยครับ
ใช่ขอบคุณบ้านน่ารักที่สุดด้วยนะครับ
เย้
ขอบคุณ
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 มากค่
คร
ค่
ะ
ับ
ะ
วันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย